สวัสดีครับ วันนี้ LiIndustries เราจะมานำเสนอ กล่อง MINI TOUGHCASE นะครับ โดยเริ่มเลยก็จะเป็นตัวกล่องตัวเล็กตัวนี้นะครับ เป็น MINI TOUGHCASE ไซส์ XS สามารถเปิดปิด ได้ล็อกได้ โดยล็อกก็คือล็อกแน่นเลยนะครับ ก็หล่นก็ไม่ออก นี่นะครับ และมีความสามารถพิเศษคือ สามารถใช้ร่วมกับกล่องไซส์ S ได้ ก็ ง่ายๆครับ ใส่ลงไปแบบนี้ได้เลย ใส่ลงไปในกล่องเสร็จก็เราก็ปิดฝาได้ หรือเราจะใส่อีกด้านก็ได้นะครับ ด้านฝั่งที่เป็นฝาก็ใส่ได้เหมือนกัน การล็อกก็แน่นหนาครับ ไม่หลุดง่ายๆ ก็เวลาจะเอาออกเราก็ดึงออกมาได้เลย ส่วนสีดำ ก็ไม่ได้แตกต่างจากสีเหลืองสักเท่าไหร่ ก็เป็นการเปลี่ยนสีสลับระหว่าง โลโก้สีดำมาเป็นโลโก้สีเหลือง ส่วนตัวกล่องก็จาก สีเหลืองเป็นสีดำ ด้านหลังจะสกรีนไว้ทั้งคู่นะครับว่า TOUGHCASE โดย 2 กล่องนี้นะครับ สามารถใส่รวมลงไปในกล่อง S ได้ด้วยกันทั้งคู่ อย่างเช่นแบบนี้ครับ เราจะใส่ฝั่งที่เป็นฝาของมัน แล้วก็ปิดกล่องได้เลย อันนี้ถ้าเราไม่ล็อกมันก็จะเปิดออกมานะครับ นี่ครับ โดยกล่อง S นี่ก็ทำออกมาแข็งแรงด้านหลังเป็นโลโก้ปั๊มนูน TOUGHCASE Plus สามารถซ้อนกับกล่องไซส์อื่นได้ด้วย เช่นกล่อง M กล่อง L หรือ XL นะครับ โดย ตัวกล่องนี้ออกแบบมา สามารถทนแรงกระแทกได้ประมาณหนึ่งเลย และกันน้ำกันฝุ่นได้ดีนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น TOUGHCASE ไซส์ XS พร้อมกับใบมีดคัตเตอร์ฟันคาร์ไบของ DEWALT นะครับ DEWALT Carbide Blade ตัวนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับสล็อตด้านใน ล็อกใบไว้อย่างแน่นหนานะครับ ก็ล็อกแล้วก็ไม่หลุดไม่วิ่งเหมือนกัน แล้วก็จะมีเป็น กล่องไขควง เป็นไซส์เล็กมากๆโดยที่เราไม่อยากเก็บมันใส่รางคือมันเยอะเกินไป หรือว่าถ้าเพื่อนๆบางครั้งจะใช้เป็น สกรู เอามาเก็บในกล่องก็ได้เช่นกันนะครับ เหมือนอย่างกรณีแบบนี้สกรูถ้าเป็นสกรูสีดำผมใส่ลงไปในกล่องสีเหลืองแบบนี้ก็ เก็บได้เลยไม่ต้อง ทำอะไรกับมันให้ยุ่งยาก ใส่ลงไปในกล่อง ล็อกไปเสร็จแล้วจะออกไปหน้างานก็ใส่ไปเลย สกรู บังเอิญผมพกคัตเตอร์ไปด้วยผมก็ใส่คัตเตอร์ลงไป หรือถ้าสกรูของเราเป็นหัวดอกจัน หัวหรือว่าหัวดาวนะครับที่เรียกกันทั่วไป ก็จะใส่ลงไปได้เก็บไว้ได้อีกช่องหนึ่ง หรือว่าจะเป็นหัวไขควงแบบทั่วไปเป็น ไซส์ประมาณ50มิล ก็ใส่ได้หรือว่าเป็นหัวแม่เหล็กใส่ลงไปได้เช่นกันปิดได้ ไม่มีปัญหา ใส่ลงไปได้แบบนี้นะครับ4กล่อง ปิดฝาได้เลย ออกไปหน้างาน กล่องกล่องเดียวสามารถเก็บได้มากมายครับ ไม่ต้องไปหาให้ยุ่งยาก เวลาจะใช้ก็เปิดออกมา หรือถ้าไม่อยากดึงมันออกจากกล่องก็เปิดแบบนี้ได้ เป็น รีวิวก็จะประมาณนี้นะครับ กล่อง DEWALT TOUGHCASE ของเรา จะเป็นตัวนี้เป็น TOUGHCASE Mini จะมี จำหน่ายตอนนี้ก็คือจะเป็นไซส์ S ไซส์ S จะเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดในวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็จะมีรองลงมาเป็น XS สีเหลือง XS สีดำ ส่วนไขควงพวกนี้ก็ต้องไปหากันเอาเอง หรือว่า เป็นชุดใบคาบาย เราก็จะแถมไปพร้อมกับกล่อง XS ที่คาดลาย DEWALT สีดำตัวนี้ไปพร้อมกันเลย ใบคาบายนี่ถือว่าทนมากนะครับ ใช้ได้นานพอสมควร ส่วนดอก PH2 ก็มีจำหน่ายทั่วไปครับ ตามท้องตลาดสามารถสั่งไปใส่ได้ทุกยี่ห้อนะครับ สกรูก็เป็นสกรูทั่วๆไป อย่าอัดมันแน่นจนเกินไปฝามันจะพองออกมานะครับ ฝาจะแตกได้ จบการรีวิวกล่องทัชเคสเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ